กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคมนะครับคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสองทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางแอสตันวิลล่าลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วหกนัดมีชนะที่สี่นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่หนึ่งนัดปิดสกอร์ไปได้ที่สิบสองประตูและเสียไปที่เก้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบสามแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทางด้านแมนยูนะผมลงเล่นไปแล้วหกนัดเท่ากันมีชนะที่สองนัดเสมอหนึ่ง และแพ้ไปที่สามนัดปิดสกอร์มาได้ที่ห้าประตูและเสียไปที่แปดประตูตอนนี้มีเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับ ส่วนทางด้านผลงานที่เทสที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้จะเป็นทางแมนยูนะผมที่สามารถทำผลงานได้สวยกว่าทางแอสตันวิลล่าสามารถชนะแมนยูมาได้แค่สองนัดจากสิบนัดที่เจอกันมาเท่านั้นนะครับผม ด้านการทำยอดก็ตอนนี้ทางแมนยูสามารถทำยอดได้ถึงสี่นัดติดจากแอสตันวิลล่าแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแอสตันวิลล่าตอนนี้กันต่อสิบนัดล่าสุดของทางแอสตันวิลล่าตอนนี้ ผลงานค่อนข้างสวยนะครับสิบนัดนี้มีชนะที่เจ็ดนัดและเสมออยู่ที่หนึ่งนัดมีหลุดแพ้ไปแค่สองนัดเท่านั้นเองนะผม ผลงานของทางแอสตันวิลล่าเราดูกันที่เจ็ดนัดหลังสุดนี้พวกเขาไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึงเจ็ดนัดติดนะครับ และทางแอสตันวิลล่าไม่ได้เจอศึกเบาด้วยนะครับผมไม่ว่านัดล่าสุดนี้จะเป็นการเปิดบ้านเจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกนี่ สามารถยิงบาเยิร์นมิวนิกได้หนึ่งต่อศูนย์ประตูด้วยนะครับผมผลงานเจ็ดนัดหลังสุดนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดก็ถือว่ามีทำได้บ้างและเสียบ้างถ้าดูกันทั้งสิบนัดก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดและเสียไปที่ห้านัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแมนยูนะครับผมสิบนัดหลังสุดของทางแมนยู ผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แมนยูมีชนะอยู่แค่สามนัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สามนัดนะครับผลงานของทางแมนยูว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะทีมไหนมาแล้วถึงสี่นัดติดนะครับ ด้านการทำยอดของทางแมนยูก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พวกเขาไม่สามารถทำยอดออกมาได้ถึงสี่นัดติดแล้วเหมือนกันนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับเลทราคาตอนนี้ทางโต๊ะให้ไปที่ทางแอสตันวิลล่าต่อให้แมนยูอยู่ที่ควบลูก โอเวอร์อันเดอร์ตอนนี้อยู่ที่สามลูกนะครับผมลองดูราคานะครับมีอยู่สองราคาที่ค่อนข้างน้ำสวยอยู่ก็คือปอปอกับแอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ควบลูก ก็สำหรับวันนี้ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะให้ราคาก็คือให้ไปที่ทางแอสตันวิลล่าต่อแล้วกันนะครับผมใน rate ราคานี้ค่าน้ำของทางแอสตันวิลล่าก็ค่อนข้างสวยนะครับก็ให้ไปที่ทางแอสตันวิลล่าใน rate ราคาที่แอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สองของวันนี้จะเป็นศึกของทางลาลิกาสเปนนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางอาลาเบสเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนา ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา สามทุ่มสิบห้านาทีของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางอาลาเบสลงเล่นในลาลิกาสเปนไปแล้วแปดนัดมีชนะที่สามนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สี่นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่สิบเอ็ดประตู และเสียไปที่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง ส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะผมลงเล่นไปแล้วแปดนัดมีชนะที่เจ็ดนัดและมีหลุดแพ้ไปที่หนึ่งนัด พลิกสกอร์ไปถึงยี่สิบห้าประตูและเสียไปที่เก้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่เทสที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี่ก็เป็นที่แน่นอนนะครับผมผลงานทางทางบาร์เซโลนาสามารถชนะไปได้ถึงแปดนัดและมีเสมอกันอยู่ที่สองนัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดช่วงหลังๆนี้ทางบาร์เซโลนาก็มีเสียยอดอยู่บ้างนะครับผม ห้านัดหลังสุดนี้บาร์เซโลนาเสียยอดให้กับทางอาราเบสอยู่ที่สองนัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาราเบสกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้อาราเบสมีชนะที่สี่นัดเสมอสอง และแพ้ไปที่สี่นัดนะครับแต่ว่าด้านการทำทำยอดของทางอาราเบสช่วงหลังนี้ค่อนข้างดีนะ เจ็ดนัดหลังสุด ของทางอาราเบสพวกเขานี้มีเสียยอดไปแค่สองนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาร์เซโลนากันต่อนะครับสิบนัดหลังสุดตอนนี้บาร์เซโลนา มีชนะที่แปดนัดและหลุดแพ้ไปที่สองนัดนะครับผมสองนัดที่ทางบาร์เซโลนาหลุดแพ้นี่ เป็นผลงานที่ไม่ค่อยน่าแพ้เท่าไหร่นะครับนัดแรกที่หลุดแพ้นี่จะเป็นศึกของทาง ยู ซี แอล มีแพ้กับทางโมนาโกไปที่สองต่อหนึ่งประตูนะผมและนัดล่าสุดที่แพ้ก็ จะเป็นแพ้ในลีกนะครับผมคือแพ้ให้กับทางโอซาซูน่านะครับไปที่สี่ต่อสองประตูเลยนะครับผมผลงานสองนัดที่แพ้นี้ ถ้าดูจากฟอร์มที่ผ่านมาแล้วเป็นอะไรที่ไม่น่าแพ้จริงๆนะผมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางคิโลนา ทีมฟอร์มดีจากฤดูกาลที่แล้วนะผมในฤดูกาลนี้ก็โดนบาร์เซโลนาถล่มไปถึงหนึ่งต่อสี่ประตูนะครับนัดล่าสุดนี้บาร์เซโลนาเหมือนจะคืนฟอร์มนะผมในศึก ยู ซี แอล นี่ถล่มยังบอยไปถึงห้าต่อศูนย์ประตูเลย สำหรับผลงานของทางบาร์เซโลนาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะผมด้านการทำยอดถ้าดูทั้งสิบนัดก็ เสียยอดไปอยู่ที่สามนัดนะครับผมแต่ว่าสามนัดนี่เป็นสามนัดช่วงหลังๆนี่เกือบทั้งหมดเลยนะผมถ้าดูกันที่ ห้านัดหลังสุดนี้เสียยอดไปที่สามนัดนะ เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่หนึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะผมสำหรับผลงานของทั้งคู่ หวังว่าทางบาร์เซโลนาออกไปเล่นนอกบ้านแล้วจะไม่หลุดเองอีกนะครับผมขอแค่นี้นะครับ ถ้าเล่นตามฟอร์มของตัวเองนี้ฟอร์มของทางบาร์เซโลนามาดีอยู่แล้วนะครับผม สำหรับนัดนี้ก็ไปเล่นในนอกบ้านก็แอบหวั่นๆนะครับไม่อย่างนั้นทางบอลหนึ่งก็จะยกไป วี ไอ พี แล้ว ที่ไม่ยกไป วี ไอ พี ก็เอาไว้ที่สองเอาไว้คู่ที่สองก็เพราะว่าออกไปเล่นนอกบ้านนะผมสำหรับนัดนี้ก็ยังให้ไปที่ทางบาร์เซโลนานะครับในเรทราคาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกสำหรับคู่ที่สามของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางสิงห์บลูเชลซีนะครับเปิดบ้านเจอกับทางเจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสองทุ่มของคืนนี้ เราไปดูทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางสิงห์บลูเชลซีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วหกนัดมีชนะที่สี่นัดเสมอหนึ่งและหลุดแพ้ไปที่หนึ่งนัดเพสกอร์ไปได้ที่สิบห้าประตูและเสียไปที่เจ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบสามแต้มอยู่อันดับที่สี่ของทางพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนทางด้าน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ลงเล่นไปแล้วหกนัดเหมือนกันมีชนะที่สองนัดเสมอสาม และหลุดแพ้ไปที่หนึ่งนัดนะครับผมผลิตสกอร์ไปได้ที่หกประตูและเสียไปที่ห้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดเก้าแต้มอยู่อันดับที่สิบของทางพรีเมียร์ลีก ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมาผลงานด้านการเก็บชนะนี่ยังเป็นทางสิงห์บลูนะครับที่สามารถเก็บชนะไปได้สวยกว่า เชลซีสามารถชนะไปได้ที่เจ็ดนัดและมีเสมอกันอยู่ที่สองนัดนะครับผม แต่ว่าด้านการทำยอดนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทางสิงห์บลูเราดูกันที่หกนัดหลังสุดนี้ ทางเชลซีกำลังมาทำยอดนัดล่าสุดนี้ได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเชลซีกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ ฟอร์มของทางเชลซีดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมเราดูกันที่ ห้านัดหลังสุดนี้ทางเชลซีสามารถเก็บชนะมาได้ที่ห้านัด ด้านการทำยอดของทางเชลซีตอนนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดติดแล้วเหมือนกันนะครับผม ผลงานของทางเชลซีตอนนี้ยิงประตูค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเราดูกันที่สี่นัดหลังสุดตอนนี้ยิงไม่เคยต่ำกว่าสามเม็ดเลยนะผมมีทั้ง สามศูนย์ ห้าศูนย์ สี่สอง แล้วก็ สี่สอง นะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคาเรทราคาตอนนี้โตให้ไปที่ทางเชลซีต่ออยู่ที่หนึ่งลูกควบนะผม over under ตอนนี้อยู่ที่สามลูก สำหรับผลงานของทั้งคู่แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ค่อนข้างมองไปที่ทางเชลซีเหมือนกันนะผม แต่ว่ายังไม่ลืมวีรกรรมของทาง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ที่เคยสร้างไว้ให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า นั้นนั้นลิเวอร์พูลก็ต่อนะผมอยู่ๆก็โดน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เอาชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์เฉยเลยนะผมก็ถือว่า นอตติงแฮม ฟอเรสต์ มีของที่แอบซ่อนไว้อยู่บ้างนะผมสำหรับนัดนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมองไปที่ทางเชลซีมากกว่านะครับฟอร์มยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะผมก็ให้ไปที่ทางเชลซีในเรทราคาที่เชลซีต่ออยู่ที่หนึ่งลูกควบก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ